ค่ะ ตอนนี้นะคะหมอปูก็ได้ร้อยไหมจมูกนะคะ เก้าสิบ เส้นสำหรับว่าที่เจ้าสาวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่บวมไม่เขียวไม่ช้ำเลยนะคะ ยาชาก็คือน้อยมากๆ ดังนั้นคือมีเวลาเตรียมตัวที่จะสวยได้ในระยะสั้นได้เลยนะคะ ตอนนี้เจ้าสาวเขายังไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแบบจะว้าวแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นไงบ้าง
อืม สวยมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ตรงหัวตานี่คือไม่รู้ในกล้องเห็นไหมก็จะเป็นยาชานะคะ เดี๋ยวจะยุบไป แต่ว่าความโด่งจะเห็นว่าจมูกน้องอ่ะ เอ่อ ยาวขึ้น แล้วก็คลื่นที่มีอยู่นะคะ หมอปรับโหงวเฮ้งไปให้ด้วย นอกจากเพิ่มความสวยความคม แล้วก็ยังปรับโหงวเฮ้งดีรับทรัพย์ด้วยนะคะ อืม เอาลงให้เขาถ่ายบ้างค่ะคุณลูกค่ะ <laughs> สวยแล้วนะคะ ใครที่เป็นว่าที่เจ้าสาวนะคะ หรือว่าไม่ใช่ว่าที่เจ้าสาว แต่ว่าไม่มีเวลาพักฟื้นนะคะ สามารถร้อยไหมจมูกแบบนี้ เสร็จภายใน สิบ นาที แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้น ไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะ ติดต่อได้ที่คลินิกหมอปูนะคะ หมอปูว่าดีต้องดีค่ะ